นี้มันต้องหรูมากๆแน่เลยอะถามว่าใครนั่งไม่ใช่ผมนะ
พ้นถาให้ถาพาไปทำไฮปั๊มตังมันมัน
ผมบิน
ไหนบอกว่าวันนี้จะเอาคอนเทนต์ไม่เอาไฮ
ก็ ก็
ไม่หมายถึงว่านอกจอดีหลังไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าสรุปยังไงสรุปวันนี้จะเอาคอนเทนต์หรือจะเอา
อ๋อ
แกแก
ตังค์
คอนเทนต์
แกฟังฉันหน่อยเว้ยฉันบอกว่าวันนี้เอาคอนเทนต์แต่ว่าพอฉันโจนฉันก็แบบว่าน้องหลังไมค์ไปหาตังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะไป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 
ไม่คือวันนี้เอาคอนเทนต์แต่ว่าหลังไมค์หาตังอะแกเข้าใจคำว่าหลัง
ไปไหนไปหาตังค์ใช่ไหม
เออเออรู้แล้ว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 เข้าใจ
ไมค์ปะแปลว่าไม่ออกหน้าไมค์อะไม่ออนไลน์อะ
ใจเย็นๆอย่าตีกัน
แล้วเข้าไม่
ตีกัน
อย่าตีกัน
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ตีกันตีกัน
อย่า
แล้วเ
ตีกัน
ตีกัน
ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นแมวอยู่เงียบๆดิ
ตีกันตีกัน
ไอ้แมวหุบปากดิเป็นแมวก็
เออ
เราก็เป็นแมวหุบปากเหมือนกันแล้วนะ
สงบเสงี่ยมไปดิ ไม่ใช่แมว
เฮ้ย ใครอ่ะเนี่ย
เหมือนทุกคนเป็นแมวเพราะคนหุบปากหมดเลยตอนเนี้ย
อ๋ออ๋อเบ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 
ไม่ได้เป็นแมวไม่ได้เป็นแมวอะไรอะไรไม่ได้เป็นแมว
เบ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 
เหนื่อยขี้เกียจเถียง
น้องรัดน้องทะน้องรัดอย่าทำพี่เซอร์กิ้วสิครับผมเออ
หมดคำจะพูดวะ
เออน้องรัดเลยเหรอ
น้องรัด
ถ้าเซอร์กิลจะเรียกว่านางรัฐา
น้องรัฐอ่ะ
เอาแสดงว่ากับผมนี่กิ้วตลอดใช่ไหมเพราะเห็นไม่ได้ผมว่านางเฮียวกะ
เพราะว่าแกเป็นแมวไงล่ะ
อ่า โอเค อืมแค่เป็นแมวก็ผิดหรอ
แค่เกิดเป็นแมวก็ผิดแล้ววะ